ได้ยินอาจารย์ไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
โอเค แชร์หน้าจอนะ
หนูแชร์เองอ๋ออาจารย์แชร์
อาจารย์แชร์เดี๋ยวแป๊บนึง เขาไม่ให้งานแล้วเหรอหรือว่าทำเสร็จแล้ว
อ๋อวันนี้พี่เขาไม่อยู่ค่ะก็เลยไม่มีงานทำ
<laughs> ที่เขาไม่อยู่
ค่ะ
ของเราได้ตังค์ไหมนะอาจารย์ลืมแล้ว
ไม่ได้ตังค่ะ
<laughs> ทำไปทั้งหมดกี่ชิ้นนะ ถึง100ไหม
ไม่ถึงค่ะเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ไม่ค่อยได้ทำค่ะ
อ้าวเขาให้ทำอะไร ว่างเลย
ก็ ส่วนใหญ่เฝ้าร้าน <laughs> เฝ้าร้านแล้วก็แบบรับลูกค้า ส่งงานอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ อ่ะโอเค ฝั่งซ้ายเป็นของหาดใหญ่นะคะแล้วก็ฝั่งขวาเป็นของเราโอเค
ค่ะ
เครื่องมืออันนี้เครื่องมือที่ใช้สำหรับงานวิจัยเพื่อนบอกว่าเพื่อนมีทำสื่อโมชั่นนะคะ อันนี้ของเราเราเขียนว่าสื่อประชาสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้นซึ่ง ก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรไม่ได้ระบุนะคะอาจจะเป็น อะไรบ้าง ระบุได้เลยตรงนี้
ค่ะ
มีอะไรบ้างไหนบอกอาจารย์ซิ
ก็มีแต่ เมตาเวิร์ดค่ะ
เมตาเวิร์ดของหนูอยู่บนข้อที่2ไม่ใช่เหรอ
ข้อที่สอง
นี่ไงหนูเขียนมาละ
หรือว่าตัดข้อนั้นออก
<laughs>
ก็มีวิดีโอด้วยอาจารย์
แต่หนูไม่ได้เขียนมาไง
อ๋อหนูต้องเขียนวิดีโอในข้อหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ก็หนูมีอะไรล่ะที่หนูไม่ได้เขียนมาน่ะที่หนูบอกอาจารย์ว่าหนู <laughs> มีน่ะ
ค่ะ
หนูก็เขียนเพิ่มมาเลย รวมไปถึง
ค่ะ
ถ้าจำไม่ผิดจะมีภาพนิ่งด้วยใช่ไหมไอ้พวกที่ออกแบบ ไวนิลไหมอาจารย์จำไม่ได้อ่ะมีอะไรบ้าง
ค่ะ
ของที่หนูเอามาใส่ในเมตาเวิร์สนั่นแหละมันก็จะ เนี่ยพอหนูเขียนแค่นี้ตัวหนูเองก็จำไม่ได้เห็นไหมหนูจะตัดออกด้วยซ้ำตอนแรก
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ประเมินโอเคอันนี้เรียบร้อยนะข้อนี้
ใช่หนู
เอาไม่เป็นไรอาจารย์บันทึก record เดี๋ยวอาจารย์ส่งคลิปไปให้
อ๋อได้ค่ะ
อันนี้เคลียร์แล้วนะข้อนี้
ค่ะค่ะ
โอเคทีนี้การสร้างคุณภาพของเครื่องมือมี7ขั้นตอน ของการสร้างอินโฟกราฟิก แต่หนูไปพัฒนาโลกเสมือนจริงอันนี้งงค่อนข้างงงเลยหนูบอกว่าหนูทำเมตาเวิร์สแต่หนูมา7ขั้นตอนพัฒนาอินโฟกราฟิกอันนี้อาจารย์ไม่เข้าใจ หนูไม่ได้ทำอินโฟกราฟิกอ่ะหนูทำเมตาเวิร์สหนูก็ควรไปหาอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเมตาเวิร์สมาอันนี้เพื่อนเขาทำเป็นคลิปอะเนาะ
ค่ะ
เขาก็เลยมี 3P แต่อาจารย์เห็นแล้วหนูมี 3P ข้างล่าง แต่ว่าหนูบอกว่าหนูพัฒนาเมตาเวิร์สแต่ไปใช้7ขั้นตอนพัฒนาอินโฟกราฟิกก็อาจจะไม่สอดคล้องเนาะอาจจะต้องหาว่า เวลาพัฒนาเมตาเวิร์สเขาต้องออกแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ อีกทีหนึ่งเพื่อให้มันสอดคล้องกับเรื่องของเมตาเวิร์สแล้วก็จริงๆอ่ะหนูมีสื่อก่อนหน้านั้นก็คือวิดีโอแต่อาจารย์เห็น
ค่ะ
3P ของหนูอยู่ข้างล่าง ถ้าอาจารย์จำไม่ผิด <laughs> หรืออาจารย์จำผิดกลุ่ม
ตอนแรกหนูมีตอนแรกอันที่หนูใส่อัน
หนูมีแล้ว
อ่ามัน มีค่ะแต่ตอนหลังหนูตัดออก
ทีนี้มันต้องเคลียร์ตรงนี้ก่อนว่าหนูมีเครื่องมืออยู่ทั้งหมด2ตัว ตัวที่1ก็คือเป็นภาพนิ่งกับวิดีโอถูกไหมคะภาพนิ่งที่หนูออกแบบเพื่อขายเพื่อให้ร้านขายอันที่2ก็คือวิดีโอเพื่อประชาสัมพันธ์ร้าน
ค่ะ
แต่ถ้าหนูบอกว่าหนูจะไม่เอาภาพนิ่งได้ไหมอาจารย์หนูจะเอาแค่วิดีโอได้ไหมได้ หนูก็จะมีแค่วิดีโอกับ โลกเสมือนจริงถูกไหม
ค่ะ
ทันไหมเนี่ย
ทันค่ะ
ทีนี้ไอ้คุณภาพของเครื่องมือเนี่ยมันก็ต้องมีข้อที่คุณภาพอันดับแรกก็คือพัฒนาวิดีโออ่ะใช้หลัก 3P อยู่แล้วถูกไหม ซึ่งมันก็จะมีไอ้ตัว storyboard แล้วก็ไอ้กระบวนการพัฒนาอะไรเนี่ยมากมายแล้วก็หนูก็ต้องไปหาว่าเวลาเขาพัฒนาโลกเสมือนจริงเนี่ยเขาพัฒนายังไง อีกอันหนึ่งเพื่อให้สอดคล้องกันแล้วมันต้องมีการวางโครงร่างยังไงอันเนี้ยมันต้องใช้แน่มันต้องอยู่ใน 3P อันหนึ่ง เพื่อนเขาก็มี storyboard เหมือนกันเขาวาดกับ สมุดเนาะอันนี้ไม่มีปัญหาวาดกับอะไรก็ได้ อันนี้ของเราใช้ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าไอหัวข้อที่เราใส่มานะไม่มี แล้วก็อันนี้เป็นโครงเรื่องของหนูใช่ไหมที่อยู่ในวิดีโอ ก็โอเค อันนี้ใช้ได้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็หายไปเลย อยู่ๆหนูก็เข้า spatial เลย หนูไม่มีกระบวนการตัดต่อวิดีโอ หนูใช้อะไรตัดต่อเนี่ย ของเพื่อนเขามี ของเพื่อนเขาจะมีตัดต่อรู้สึกว่าเขาจะแคปหน้านี่ CapCut มา
ค่ะ
อาจารย์ไม่รู้หนูตัดต่อด้วยอะไร
ค่ะ
ประมาณนั้น หนูต้องมีกระบวนการนั้น คือเราต้องแบ่งเป็น part ตัดต่อคลิปวิดีโอ คือหนูอะตั้งต้นผิดมาตั้งแต่อันแรก ก็คือหนูไปใช้คำนี้ พอหนูไปใช้คำนี้มันก็เลยทำให้หนูลืมไปเลยว่ามันคืออะไร แล้วหนูก็เลยกระบวนการพัฒนาผิดพอหนูมี storyboard หนูมีเรื่องราวอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้ว หนูก็ต้องมีกระบวนการการตัดต่อก่อนที่จะเข้า spatial พอเข้า spatial มันจะเป็น part AR
ค่ะ
โทษค่ะเป็น part VR ก็คือมีการตัดต่อมีการพากย์เสียงอันนี้ถ้าที่อาจารย์เห็นเขาใส่เสียงด้วย CapCut ใส่ภาพด้วยเสียงด้วย CapCut แล้วก็มาทำการ scene มาทำ scene ด้วยCanva อาจารย์ไม่รู้หนูใช้อะไร แต่เขามีการวาดรูปนิดหน่อยด้วย Illust เขาบอกแต่ของหนูมันถ่ายคลิปไงหนูไม่ได้วาดใช่ไหมหนูก็ข้ามขั้นตอนการวาดไป หนูก็มาลงว่าหนูใส่ภาพตัดหนูใช้อะไรตัดต่อคะ
ใช้ CapCut ค่ะ
หนูก็ทำอย่างเงี้ยอธิบายเขาแล้วก็แคปหน้าจอ CapCut ที่หนูตัดต่อมา เสร็จเรียบร้อย คลิปนั้นอยู่ที่ไหนตอนนี้ลงใน YouTube ใส่ใน Google Drive อะไรก็อธิบาย อันนี้ของเพื่อนเขาใส่ใน Google Drive ของหนูอะยังไม่เสร็จ
เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ
แล้วหนูคิดว่าหนูจะไปไว้ที่ไหน
หนูคิดว่าเอาไปใส่หน้าเพจ Facebook ของร้านค่ะ
หนูก็ลิงก์มา ถ้าหนูอัปโหลดเสร็จแล้วหนูก็ลิงก์แล้วก็แคปหน้าจอที่โพสต์ไป
ค่ะ
ก็จะจบ part วิดีโอ
ค่ะ
ทีนี้เราก็มาขึ้น part ของการทำโลกเสมือนจริง VR ของเรา โลกเสมือนจริงเรามีการทำโครงร่างอะไรบ้าง เราบอกว่าเราจะมี3ห้องประกอบไปด้วยห้องอะไรก็อธิบาย part ของ VR ไปเลยเรื่อยๆ อันนี้ VR นี่แคปมาเยอะแล้วแหละ แต่ว่า part กระบวนการการออกแบบอะไม่มีใน part VR มันตอนนี้หนูเอามาผสมกัน
ค่ะ
มันดันผิดพลาดตอนตั้งต้นที่เราบอกว่า <laughs> อันนี้หนูไม่รู้คืออะไรหนูจะตัดออกแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ
<laughs> ทีนี้จบ part VR มีคำถามไหม part VR
ไม่มีค่ะ
แล้วนี่ของเขามี QR code ด้วย VR ของเราน่าจะต้องมีลิงก์มีอะไรสักอย่างอยู่ด้วยไหมในนี้
ค่ะมีลิงก์แล้วก็มี QR code ค่ะ
ใส่ไหมยัง
ยังค่ะ
เออ นั่นแหละ เก็บไว้หมด เพื่อนก็ดูไม่ได้ เขาไปดูตัวอย่างอะไรอย่างนี้ บอกเขาไปให้หมดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็จบ part VR แล้วก็ แบบสอบถาม แบบสอบถาม blah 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 อันนี้แล้วก็วิธีเก็บรวบรวมข้อมูลอันนี้น่าจะไม่มีอะไรคิดว่าคงไม่มีคำถามเรื่องแบบสอบถาม พอจะเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะ
โอเค คิด <laughs> ตกลงต้องแก้ไหมเนี่ย
แก้ค่ะ
<laughs> มีคำถามไหมถามอาจารย์มาเลยอาจารย์จะได้ตอบได้
ตอนนี้ยังค่ะแต่ว่า เดี๋ยวเวลาทำเดี๋ยวหนูค่อยถามอีกทีก็ได้ค่ะ
ได้ได้โอเคโอเคอาจารย์รออ่านแล้วเดี๋ยวอาจารย์ส่งคลิปกลับไปเนาะ10 นาทีจะได้ไหมจ้าโอเคแค่นี้แหละสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ